สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยจะมีหยังมาไก่เนาะ
โอ้ยแฝดสยามเนี่ยพี่น้องเสียสีชมพูเพื่อนนะหาครับ
วันนี้ผมไม่ได้เข้ากรุงเทพเด้อพอดี
สิไปจากนี่
น้องก้อย
ฮะ
น้องก้อย
ไปเปี้ยพุ่นแล้ว
งานวัดไง
มันแดดไล่เจ้าหรอบ้าน
ย่านน้องไงกันเลยว่าเอามันเป็นหยังอ๋อนึกว่าแดดเราหลาย
น้องเป็นดียังเกี่ยวฟ้า
FC ครับ FC สาวหน่อย FC อุ้งอิงมัน
บ่ได้ไปได้ครับบ่ได้ไปได้ครับ เดี๋ยวผมไปที่เมื่อพุละเมื่อไปหาเรื่องหวยลอตเตอรี่พุละ
แดดพี่น้องแดดแดดโอ้เบาตุยอ้าววันมาข้ากับมีเมียแล้วครับเอ้าน้ำหมุนมาสนอย่างนี้นี่นั่งเหียพี่ไงขี่มาบ้านป่ะฮะมันมีลมต้องเอาสารมาปูเข้าไปใต้ท้องกันเบ้างฮะปูเข้าไปมุดเข้าไปหน่อยนึงเนี่ยเย็นเลยฮะ
ลอยมันเย็นกว่านี้อีกจะข้าว
พูดแล้วของน้ำวัดพูดแล้วมาเย็น
เขาไปนอนซื้อกับเสีย5 บาทด้วยกันเด้
ฮะ
เขาไปนอนซื้อกับเสีย5 บาท
ใช่เสียดิโอ้ยทำทาตีมึนไปเลยเลยเรียบร้อยแล้วครับ LED ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอกกันใหญ่เลยครับนี่ครับมิตรไอนี่ครับเนี่ยมือได้บ่แดดเราใส่เสียดีดีแต่มือได้แดดแล้วแก่เสียใส่ได้เล่ากันเลยฮะมันหอนมาใส่เสียโอ้แก่เสียใส่แดดนั่งเย็นดีมาเล่าว่าโอ้ยสนามครับพี่น้องตั้งเวทีเราจะมันกว้างครับ FC นี่คิดว่าสิอาญาคือจังหวัดดอนค่าครับวัดดอนคานะครับสุพรรณบุรีเหมือนกันนะครับอันนี้วัดป่าเรไรนะครับวัดป่าเรไรวรวิหารนะครับเหมือนแรงสนามกว้างๆนี่เต็มบ่แม่คิดว่าเต็มบ่ครับ
ดึกๆแล้วมันเต็มตอนนี้มันบ่เต็มแล้วอากาศมันร้อน
อ๋อดึกๆเนาะแม่ได้ดูหรือยังเนี่ย
โอ้ยก็ค่อยไปเลี้ยงส้มตำเจ้าเมื่อวัดดอนคานะ
มันแล้วแม่อ๋อ
ก็เนี่ยรถคันนี้จำบ่ได้เลยโอ้
อ๋อ ผมไม่ โอ้แม่หีหน้ามาแล้วเนี่ยเปิดหน้าออกเออครับเออนี่
จำบ่ได้แต่ยายหนูยังจำได้เลยแต่ม้อตะเล่มหนูจำได้
โอ ยแม่ปิดหน้ามาเห็นแต่ตาเนาะผมก็จำไม่ได้นะแม่อันนี้เอาเฟซตามมาเลี้ยงเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิม
เอาพี่น้องนี่ครับ FC เฮา คุณแม่นะครับ มือวัดดอนค่าแล้วก็มาห่างจากนี่ไกลไหมแม่
ไกลไม่ไกลเท่าไรไม่ไกล
ไปทางนี้ไหมหรือไปทางไหน
นี่ทางนี้ทางนี้
วิ่งตรงขึ้นไปนู่นเหรอครับ
วัดนั้นที่มา
ครับวัดดอนคานะครับวัดดอนคาคนโอ้ยคนเป็นหมื่นเลยแม่
โอ้ยวันนั้นดิ้นมันน่าดูเลย
นะโอ้ยวันนี้ก็เหมือนเดิมแม่นี่
ก็มาดิ้น
โอ้สนามกว้างกว้างกว่าวัดดอนคานะแม่นะ
โพสต์ให้เขาด้วยทีมงานเครื่องไฟประดิษฐ์ซาวเขาให้มาตำเลี้ยง
อ๋อ
วันนี้เขาไม่ว่างก็ไปเล่นเครื่องไฟงานแต่ง
ของประดิษฐ์ซาวนะครับเนาะครับ
มาเลี้ยงส้มตำโพสต์ให้เขาด้วย
นี่อันนี้ใช่ไหมไฟตัวนี้ใช่ไหมไฟ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาให้ส้มตำมาเลี้ยง
อ๋อครับผมพี่น้องนี่นะครับ FC ทางเครื่องไฟนะครับ FC ประดิษฐ์อะไรประดิษฐ์ซาวนะครับ
ทีมงานเครื่องไฟประดิษฐ์ซาวมาเลี้ยงส้มตำ
อ๋อมาเลี้ยงส้มตำของ
ห้างานให้เขามั่ง
อ๋อ <laughs> ครับพี่น้องบุฟเฟ่ต์นะครับนะครับอยากกินบุฟเฟ่ต์ตำเองนะครับแซ่บๆครับมื้อนั้นเหมือนภายในพริบตาครับเพราะแต่ประกาศครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ LED ครับ
นี่มาทางนี้มันร้อน
กลับมาร้อนนะแม่โทรศัพท์ดูได้ไม่ได้แล้วครับ เจ้า ผมตามนะพี่ น้องน้อง บุฟเฟ่ต์เขาเหมาแล้ว เหมาแล้วเหมาแล้วฟรีเลย จะรีบไปไหนพ่อรีบไปไหน นี่นะครับพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับโอ้ยของงัดมาเต็มตู้ครับ
มะกอนี่
โอ้
นี่เครื่องดื่ม
โอ้นี่เครื่องดื่ม เครื่องดื่มเขาเมาไหมเครื่องดื่ม เมาหรือยัง เมาแจกหรือยังไม่
เขาให้กินดึกๆเขาว่ามันได้ไม่สว่างตอนนั้นบอกอยู่เมื่อกี้นี่ตา มอด กับพ่อหนุ่มกันชัยเขาว่าเล่นสว่างเครื่องดื่มไว้ตอนดึกๆเขาให้กินต้มตำ
นึกว่าจะแจกตอนนี้
ไม่ได้เขาให้กินตอนดึกเขามาเล่นสว่าง
นี่นะนี่นะ
ก็มีหนังสือสัญญา
ประดับแย่งแย่ง
ส้มตำ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ ตามเองเลยครับตามเองเลยบุฟเฟ่ครับ มาแล้วมาเลยมาเลยมาเลย ครับบุฟเฟ่
ส้มตำ
อยากได้แต่สปอนเซอร์แล้วตอนนี้ เดือดร้อน
มันยังอิ่มกันอยู่มั้ง มันยังอิ่มกันอยู่
เขากำลังตื่น เขาเพิ่งตื่นนะครับเห็นไหมเซอร์เพิ่งตื่นก๊อปก๊อป ก๊อป บุฟเฟ่หนูบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ ส้มตำนะตำป่าคุณแม่เขา
ไม่ถึงว่าตำเอง
ใช่ใช่ทำเองเลย
สรุปเขาไปแท็กซี่
มีโรงทานนะก๊อฟนะ โรงทานส้มตำเหมือนเดิม ตำเองเลยบุฟเฟ่ เจ้าเดิมเจ้าเก่าของวัดดอนคา
เดี๋ยว
มันบ่อวยแล้วมันคุ้มแล้ว ไปรายงานเลยบ่
นี่อวยเต้นอวยลายเงาให้งาม
ได้อยู่ เขาจมนั่งอีก
เดี๋ยว บุฟเฟ่นะ
คือบ่เอารถล่างขึ้นมาพี่แล้วเอารถนี่เขาลงไปขุด
เอา บอกสิล่ะ บอกเขาเฟอร์บอกเขาเฟอร์บอกเขาเฟอร์ ส้มตำตำเองเลยโจจ๊ะจัดการเลยโจจ๊ะ คุณแม่มาเลี้ยงส้มตำแล้วดึกๆแม่จะไปเลี้ยงน้ำ เออ ไม่กินเอ็มร้อยเลยแม่ ผมไม่กินเอ็มร้อยผมกินแต่สปอนเซอร์ <laughs> ผมกินสปอนเซอร์ได้เอ็มร้อยผมไม่กิน
แล้วหอกาแฟต้องให้เครื่องกาแฟ
เออหมอที่แล้วละมาต้องตีพัน
คำนี้ก็เรานี้ก็จะไม่แจก
เออเข้า
ตอนดึกๆดึกๆอะ
เพราะว่ามันจะง่วงนอนกัน
มีสปอนเซอร์ไหมสปอนเซอร์เอาตอนนี้ถ้าสปอนเซอร์
ไม่มี
อ่ะ
มีแต่กาแฟโอเลี้ยง ไอ้คาราบาวมี ใช่ป่ะเขาปั้นขวดไปทำไรเขา
ใส่น้ำมั้ง
เฮ้ยนู่นเขาไม่เถียงไงวะน้ำแข็งเต็มถังแล้วนะ
เอาพี่น้อง นี่นะบุฟเฟ่นะบุฟเฟ่บุฟเฟ่เอาเลยลุยเลย
นี่ ให้ตำเองเหมือนเดิม ให้ตำเองเหมือนเดิม
ขอบคุณนะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณต่อการรับชมนะครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กด sub ตะไคร้ให้กำลังใจพวกเมียมาพูดคุยกันครับพี่น้อง มาส่งท้ายกันกับอีสานนะครับค่ำคืนนี้อยู่ที่วัดป่าเรไรวรวิหารนะครับสุพรรณบุรีค่ำคืนนี้ หลังจากคืนนี้เราเดินทางกลับอีสานกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า